ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การวอลแคนกันอีกครั้ง เฮ้ย
ห้ามหายใจ
ฮะ
ห้ามหายใจ
อืมแล้ว กูจะอยู่ยังไง
<laughs>
ดีมดีม
สัตว์
อ่าสดชื่นมาก
พี่ไบร์ทหิว
แป๊บหนึ่งกินน้ำก่อน
แป๊บอย่า อย่า
ปอตอนนี้ปอตอนต้องยิงไอ้นี่ให้ได้ต้องโค้งปลาเก่าอ่ะ
อ่า อ่า อืม
กูจองกะเพราหมูสับ
เฮ้ยกูจองกูจองต้มโค้งนะเว้ย
กู
ไหนอยาก
กูหิว
จองกะเพราหมูสับ
เฮ็ดแม่
อืม
ร้านข้าวมันพังแน่
ดูดิพี่พี่ไบร์ท
ไม่มีอะไรที่กูแดกได้เลยเฮีย
หิวอ่ะ
กูว่ามึงต้องไปดูสารคดีแบกอยู่เว้ยมึงอาจจะลองเดินไปหน้าบ้านแล้วลองหาดูว่าตามต้นไม้รากไม้มีน้ำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเจอตัวอะไรไหมเจอหนูจับหนูอย่างเงี้ย
สามแยกมี สามแยกมีสามแยก
โอ้
ตุ้ม บ๊ายบาย
อืม
นี่แหละสาเหตุของคนถือระเบิดเข้า
เฮียปอ
ไม่ต้องมีอีกลูกเว้ย
เฮ้ยเด็กมันเอาเว้ย
มีอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งด้านบนด้านบน
หลังแท่น
บันไดอยู่บันไดอยู่บันไดอยู่ตรงบันไดยะ
ระวัง มีอีกลูกหนึ่ง ด้านซ้ายเลยมีอีกลูกหนึ่งหายแล้วหายแล้ว
ห้องรับห้องรับหนึ่ง
ตายตาย
วิ่งหนีเข้าบีไปแล้ว
มาได้ขึ้นมาตาย
เอ้ยหลังหลังหลังเออ
หยุดหลังแท่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายกะเพราไก่ไอ้เหี้ยกะเพราไก่ไม่ตายอยู่สามแยกกะเพราไก่อยู่สามแยก
สามแยกครับสามแยก
วางวางวางบอวาง วาง
ไอ้อ้าวต้มโค้งใครยิงวะ
อ่ะวางเบียร์
yes
มีสองแท่นเลยกูว่าแท่น
เฮ้ยเร็วจิตสัมผัส
มันโปยเฮีย
แจงว่าแจงสัมผัสได้
ตอแหล
อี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  เขาโปเนียนอีอีอี
ไม่เนียนหรอก พรุ่งนี้
พรุ่งนี้โดนแบน
ช้าก่อนรถประกัน
บนบนระเบิดหนึ่ง
เอ้ยระวังเคมอนะ
ไม่ ชื่อแค่ทำกูหิว
เดี๋ยวตายโง่
เฮ้ยมันมันออกมาปักเคมอเมื่อกี้
ไอ้สัส
เหรอ
อืม เอาโดนระเบิดกู
fuck
เว้ยเฮียนี่ไงเคมอเดี๋ยวกูขอตั้งหลักก่อน
มีอีกตัวอยู่ในบาร์เคาน์เตอร์เจ็บมาก
ไอ้เฮียคิดมึงแม่นมากเลยเดสัต
โอ้ยแท่นแท่น
เอาคิดยิงไว้กับแท่น
ๆหนีเขาไอไอห้องรับห้องรับห้องรับตัวห้องรับตัว
ห้องรับ
เอ้ากูตายได้ไงวะไอ้สัส
เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
แท่นตัวหนึ่งห้องรับตัวหนึ่งเหรอ
เอ๊ะกะเพรา
รับได้แล้วครับ
แท่นแท่นตัวถ้างั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
เคมออยู่สามแยก
บีแบบ
เอตาย
อยู่บีครับอยู่บีอยู่ในบีเลยครับอยู่ในบี
บี
บีตาย
เออ
กูกะว่าจะวางซะหน่อย แล้วทำไมกูไม่ปิดเพลงเนี่ย
อืม
หาย
แล้วใครจะตอบได้วะเนี่ย
มึงอ่ะไม่บอกกู
เออไอปองโง่
แทนดันแทนดัน
ตายตายดันตายดันตาย
มีตัวอยู่แท่นไกล
ไอปองต้องขอบคุณกูกูสาช่วยมึง
ส่งงอนครูไปแท่นแล้ว
อะไรขอบคุณเรื่องอะไร
โอ้ยเหี้ยสามแยกหนึ่ง
กูสาช่วยมึง
มีเคมอ
กูคนยิงเลย
เคมอแตก
ๆมีครับมีมีเคมอลูกหนึ่งมีเคมอลูกหนึ่งตรงนี้
โอเคโอเค
อ่
โอ้
ระยะ
า
กูยิงเคลียร์ตรงนี้ก็ตายเลย
ถึง
โอ้โหทีละคน
แท่นหนึ่งตัวแท่น
พี่
สองคน
หนึ่งตัว
พี่ต้องวิ่งนี่ไว้พี่ต้องวิ่งแล้ววิ่งกลับ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ใน
หน้ากากเด้ง หน้ากากใครหน้ากากหน้ากากไม่ใช่หน้ากากกู
เฮ้ยปาล์มเข้าบอกดิ
เคมอมีเคมอมีเคมอมีเคมอ
โอ้ยมีตัวหนึ่งบันไดบันได
อืม
อืม
ลอย
อ้าวแล้วกูอ่ะ
ถือว่าจีจี
อุ้ย
ห้องละ
ว้า
พี่ดิมเคมอ
อ้าว
อ้าว
โอ้ยเอ้ย
ตายเหมือนกันสองคนเลย
กูก็นึกว่าจะหลอก
ตาไปยาวไหม
โอเค
ไอ้เหี้ย
พี่ไบค์ก็ตายแบบเดียวกัน
ไอ้เหี้ย
สามแยกมีเคมอสามแยกมีเคมอ
โอเคโอเค
กูสาระวัง
ล็อก
ไอ้เย็ด
ไป
โอเคล็อกอยู่ เฮ้ยระวังบนบนบน
เขามีดักได้ตรงไหนได้บนเหรอ
บนครับ
ดู
ดีมาดิดีมาดิถือระเบิดมาดิ
บนครับ
บนไว้
เอ้ยถือถือปืนมาดิ
อ่ะ
มีเคมอมีเคมอมีเคมอ
บน ล่างถอยถอยถอย
ไม่มีพี่ไม่มี
ไปช่วยท่านเลย
ไอ้สัส
น่าอยู่ในเอป่ะวะ
บนตายบนตายบนยิงหนึ่ง
ไม่มีไม่
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูเห็นแล้วกูหลบไม่ทันไอ้สัตว์กูพยายามแล้วไอ้เหี้ย
กู จะบอกมึงอยู่ว่าน่าจะมีเคโม
บันไดบันไดสามแยกหนึ่ง
เคมอ
โอ้ย
เอ้ย
สามแยก
อืม
ใจเย็น
หลบจากตรงบันไดก็ไปอยู่หลังแท่นต่อชิบหาย
ตาแดง
อีกตัวหนึ่งอยู่บน
ตาดูโดดเอ
เฮ้ยมาสามแยกแล้ว
โดดแล้ว
เอา
โดดเอ สามแยกเอ้ยมีบีบัก
เอา มีบักตาย
ๆโอ้ย
อ่าลงแท่นให้หมดเดี๋ยวเคลียร์ซีไฟแล้วเข้าห้องเอ
มีเคมอด้วยนะแท่นบางทีอะ
ให้ปาระเบิดบนไหม
เออบอกซีไฟมาแล้ว
กูเกิดคน
เดี๋ยวเคลียร์ให้
เดี๋ยวผมปาบนให้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวปาแท่นให้
แรก
อย่าแอบแท่นนะสัตว์ไหลกันไปเลยนะ ดักเอาไว้ให้หน่อย
โอเค
เซตตำแหน่งหลักเอาไว้ รอหลักดักเอาไว้ก่อน
มีเคมอ
ลูกตื้น
ยามียามี ลูกระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
เอาเฮียไม่พ้น เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีลูกมีลูกมีลูกโกะโกะโกะ
โอ้เจ็บ
เอ้า
โกะมึงทำเพื่อนตายเฮีย เออ
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยเคมอทุกลูก
พวกมึงรีบไปไหนเนี่ยกูเซตระเบิดอยู่
แม่งเคมอไม่ได้ติดกูนะแต่กู
เคมอทั้งทีม
ไอ้เห
ตาย
พี่ไบร์ท
ีย
มันเคมอทั้งทีมเลยเหรอพี่
กูเซตระเบิดอยู่ไอ้สัสกูกำลังจะแก้ระเบิดไอ้เหี้ยโยนไปลูกหนึ่งแม่งเปิดแล้วใครเนี่ยไอ้สัสลูซัสมึงสมาธิสั้นไอ้เหี้ยกูเห็นมึงโดดคนแรกเลยชิบหาย
เฮ้ยบ้าบอไม่ได้เปิดคนแรก
ผมผมผม
มึงโดดเปิดมุมอะ ที่เดิมเลยเหี้ย ไอ้สัตว์มันยิงไม่หายวะอ่ะ เซตหน้าเอเซตหน้าเอเซตหน้าเออย่าพึ่ง
ไปแล้วพี่
มีระเบิดไปโถมไหมครับโถมไปโถมไปเซตหน้าเออย่าเข้าห้องเอนะอย่าเข้าห้องเอนะโถมไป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  ไอ้เหี้ยแท่นเอก็มีอีก
บักตายบักตาย
สามแยกตายหนึ่งสามแยก
แต่แยกตาย
โอ้ สามแยกสามแยก
บักบักบัก
บักอีกตัวหนึ่งบัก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 
บัก
บักตาย
แท่นหนึ่งแท่นหนึ่ง
โอ้ยเฮียแท่น
แท่นมีแท่นมี
แท่นโดดเลยนะไอปอแท่นโดด แท่นตายครับ
สามแยกสามแยกสามแยก
สามแยกช่วยยิง
เออสามแยกสามแยก
ขอบนไว ใครมีเคสี่ร้อยปลาสูตรขึ้นเอบนใครมีเคสี่ร้อยปลาสูตรขึ้นบนขอบนไวไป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 
บนไวไปไหนต่อ เข้าบนแล้วไปไหนต่อ
ลูกที่สองอย่าพึ่งนะลูกที่สองอย่าพึ่งนะ บนแล้วลงสามแยกเข้ามีบัก
โอเค
ไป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 
เข้าเลยนะ
ตาตานะ
เคมอลูกหนึ่งเคมอลูกหนึ่งด้านซ้ายเลยระวัง
อืม
อืมรอดเคมอนะไปเจอแม่งยิงต่อเย้
โอ้ตรงบันได
ไอ้เหี้ยสามตัวสัตว์ไม่ตายเจ็บเออ เอ
เออ
เออเก็บหมดไปดิ
อ
โคตรหล่อ
โธ่
มาไอ้สัตว์มึงชื่นใจแน่แน่
อืม
ชื่นใจแน่แน่
หิว แม่งเอ้ย กะเพราหมูสับกะเพราไก่ไข่ดาว
บอกแล้วร้านมึงพังแน่ๆถูก
ไม่มีอะไรทำ damage กูได้
เดี๋ยวมา
แดกอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
เดี๋ยวไม่ได้
โซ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 
จริงดิ
ต้มโค้งปลาเก๋า
ทำโคงปะเก๋า
แม่งเผ็ดจัด
มีแต่ของเผ็ดไอ้เหี้ย
<laughs>
ปกติมันกินกะเพราก็ไม่ใส่พริกนะ
ผมใส่จาน
ต้มเป็ดปลาไหลเป็นไงวะ
ยังมาใส่ปากอ่ะที่ผาย
โอ้ มุกงี้มึงกลับไปไกลไปชิว
ต้มเป็ดปลาเหลาเป็นไงวะ ต้มเป็ดปลาไหลเป็นไงวะ
ลองถามดูพี่ลองถามดิ
ลองถามดูดิพี่
พี่พิมพ์ถามดิ
มันยิงอุตส่าห์สั่งข้าวผัดไปจานหนึ่งแม่งเงียบ
มึงต้องส่งที่อยู่แล้วก็โอนตังไปพร้อมกันเลย
แม่งทำกูหิว
เขาส่งเอ็มเอสมาให้ไง
สะเด้
เออดิ
บอกบอกบอกมันหน่อยว่าแป๊บหนึ่ง
ฉันมาแล้ว อืม ให้ดีม
หมดแล้ว
ให้แพร
ไอ้เหี้ย
เอาไงป๋า
ให้น้ำ
ตอนนี้ปล่อยแท่นไหมเขามีเคลียร์มอ
แปะเคมอเคลียร์เคมออ่ะแปะเคมอเซตเอาไว้
โอเค
อาชามีกลัวโคลอนมาทำลายแล้ว
เออเออ
มันจะถูกกูสังหารอย่างโหดร้ายทารุณ มันจะถูกกูค่อยๆเคี้ยว
เฮ้ยลืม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 เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดรี game ก่อนรอบนึง ไม่ตาลต้องรี game ลืม
เอ้า
มันกากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้ยมันหลุดจริงๆหลุดไอ้ Microsoft Visual
กูก็หลุด Microsoft Visual แต่ก็ไม่หลุดถี่เหี้ยขนาดนี้
กาก มาก
ผมหลุดตาเว้นตาเลยอ่ะ
มึงแม่งหลุดพร่ำเพรื่อไอ้สัสใครให้มึงหลุดพร่ำเพรื่ออย่างนี้
อ้าว นี่ผิดใช่ไหมเนี่ย
ได้
จะแก้ปัญหายังไง
เลิกเล่น
อืม
อืมอืม จิมมี่
อืม
เราทำสารคดีแบกิวกันไหม
อะ
แบกิวประเทศไทย แล้วก็เข้าป่าแล้วก็เอาตัวรอดข้างในป่า
พี่ดีมทำไม่ได้แน่นอน
เดี๋ยวไหมจิมมี่
ไม่ กูไม่แดกหนอน
กูไม่แทกนอน
ก็ไม่เป็นน้องหนอน แมงมุมก็มี แมงป่องก็ได้
อืม ไม่ต่างกันเลย
แมงป่องก็จับตรงหางมันจะได้ต่อยเราไม่ได้ แล้วก็ก่อนจะกินก็ทำสุกก่อนแล้วก็เด็ดตรงหางออกแค่นั้นเองกินได้แล้ว งูก็กินได้นะจิม
ทำไมแบกิวบอกไม่ต้องทำอะไรเลยพี่
กูอยากได้ ไปซื้อสระน้ำเล็กๆให้หน่อย
นี่ไง ถังผสมปูนที่หมาลงอ่ะ ปีเพิ่งซื้อมาไปเล่นกับมันเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยววันอาทิตย์ไปเล่นด้วย
อืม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 
เดี๋ยวเอาชุดไปเปลี่ยนเอ้ยไม่ได้เหี้ยกูเป็นเมน
ว่าอาทิตย์เป็น
<laughs> กูเล่นไม่ได
เงงาแง
้ ไอ้เหี้ยเล่นวันหลังก็ได้วะ
กูไม่เข้าใจเลยมึงมึงจะมีทำไมมึงผู้ชายไม่เห็นมีเหม็นบ้างเลยวะ
เดี๋ยวกูแบ่งให้ เดี๋ยวกูให้มึงลองใส่ผ้าอนามัยไป
พี่ไบร์ทบอกเท่ดี
<laughs>
หืม
เอาป่ะลองไหมกูจะเสียสละผ้าอนามัยให้แผ่นหนึ่ง
ไม่เอา เดี๋ยวหำกูระคายเคือง
ไม่ระคายเคือง
ใช้แบบเย็นๆแบบที่มันเย็นๆบ้างนี้
ใช่ใช่แบบไอ้เนี่ยเออแบบแบบ cooling fresh
ไอพีดอ่ะเออ
ไอ้ตารู้ดี
เพื่อน
งั้นกูเอาแผ่น
เฮีย
ไม่
เย็นแปะไข่ไม่ดีกว่าเหรอไอ้เหี้ย
คือคือจะบอกว่าเพื่อนผู้ชายกูมันซื้อมาแปะหน้าเพื่อนเล่นไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงไม่
เอาลืมกด
น่ารัก
กดกดก็
จ้า
อ่า
เดี๋ยวเราจะมากินข้าวผัดกัน
ไม่แดกไอ้เหี้ยแดกไม่ได้
ผัดเหี้ย
ไม่มี
ทำไมมันไม่มีสเต็กหรืออะไรพวกนี้วะหรือซูชิ
เนาะ
แย่ว่ะ
มันก็
ไม่ไฮโซเลย
มันก็บอกอยู่อาหารตามสั่ง
มันไม่ใช่อาหารตามสั่ง
มันก็สั่งได้เหมือนกันนั่นแหละ
อาหารตามสั่ง
เออ
กินไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันก็สั่งได้นั่นแหละ
ถ้าผมถ้าผมสั่งไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะกะเพราชาละวันมันจะมีให้ผมไหม
โอ้ เดินออกไปหน้าปากซอยมึงสั่งซูชิเลยดิเขาไม่ว่าหรอก
ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าอาหารตามสั่งมึงอยากสั่งเหี้ยมึงก็สั่งได้ขาหมูเยอรมันทอดเงี้ยมึงสั่งมาป้าเอาไปเลย
พวกมึงไม่เคยลองไง
lobster
เออ
ล็อบสเตอร์
เออ
กูเอง
สเตอร์
ป้าซาชิมิ lobster
อืม อืม
โอ้ยไม่ได้เอาคิดมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคิดก่อน ไม่มีใครรู้สามแยกเหรอ
แป๊บหนึ่งพี่เมื่อกี้ขับอยู่กินน้ำ
ไอ้เหี้ย
โยกมา ช่วยแท่นหน่อยคนนึงอ๋อมีมาแล้ว
อุ้ยมันจะเคลียร์เห็บกู
เอไกตัวนึง
คามิบดามึงคุมตรงไหนเนี่ยมาสักที่เนี้ย
มามาช่วยดูแท่นครับ
มีใจเย็น
เออ
อ้าว
มันจะเคลียร์เห็บกูอ่ะ
เดี๋ยวดูสามแยกให้
มันเคลียร์เค
ๆอ้าวเหรอ
กูยอมไม่ได้
อืม
จะเข้าแล้ว
ปาไปดิปาไปดิโป่งนะปาไปดิเออนั่นแหละ
อ้ายเอาบวก
เออตายดิ
ตาย หนีปะ
เฮ้ยเข้ามาอีก
ไอ้เหี้ยกูโดนสลูปืน
ทีสองทีสองทีสอง
โอ้ยบน เดี๋ยวไปช่วยบนนะ
เยอะ
เฮ้ยสามแยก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 
หางแยก
สามแยกตาย
มันมันไม่มีใครดูล็อกไม่มีใครล็อกสามแยกเหรอ
เมื่อกี้ผมล็อกไงแล้วผมขึ้นมาช่วยข้างบน
อ๋อโธ่
ทำถูกแล้วเหี้ยมันอยู่ใกล้สุดมันก็ต้องขึ้นมาข้างบน ดับตรงนี้ก็ได้ทีนี้
มีเอาจริงดิ
จริงเด็
ว้ายระเบิดถอยถอยพี่เยอะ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 
ยาวหนึ่งยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
โดนเยอะนะโดนหลายตัวน่ะระเบิดอ่ะ
<laughs>
อ้า
เอ้ยสามแยกเข้าสามแยกเข้า
วไม่ตายอ่ะ
สามแยกเข้าเหรอ
ตาย
โอ้ยเฮียโยกมาดูหน่อยดูแท่นหนึ่ง
บนจะเข้าเตรียมระวัง
ไม่เล่นเล่าเห็บมงเห็บม้าเนี่ย
อืมมึงปลาไม่เนียนอ่ะมึงปลาเง่าเง่า
เฮ้ยปาไฟเข้ามา ปาระเบิดเข้ามาด้วย
เออ
อุ้ย
ไม่มี
มึงปลางานตีนอ่ะดิ
เสียงอยู่เอบนปะ
เฮ้ยสามแยกคนดิ
ตัวเดียว
อืม
ปล่อยว่างทำไมว่างจ้ะเห็นไหมไอ้เหี้ยไม่ดูอ่ะ
สามแยก เอา
อืม
อาการเป็นไงพี่
อืม รู้สึกกรอบ
รู้สึกก่อน
รู้สึกกรอบ
คอยดู
อืม
คอยดูไอ้ปาล์มตายนะ
<laughs>
โป๊ะ
กลับมาไหมเนี่ย
ไปแปะเคโมมา
พี่ทันไปแปะเอ้ยพี่ไบร์ทไปแปะดิ
แหมไอ้เฮียไม่มีคนรู้สามแยกอีกแล้ว
โว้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 
ไอ้ปาล์มไงปกติมันดูแต่มันดันไปแปะ
แค่มึงโผล่มา
วาย
บ้าแย่จัง
เคลียร์เหรอ
เอไกลมาแล้ว
ใช้ติดเม็ดพี่
ยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
ก่อนที่มันจะเข้ามา
เดี๋ยวรอรอรอมันเคลียร์เอ้ยชิ้นนี้ชิ้นนี้รอปาระเบิดชิ้นนี้เร็วเร็วเร็วชิ้นนี้รอปาระเบิดชิ้นนี้
ครับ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 พอแล้วครับ
ไม่ไม่อย่ามุมนั้นอย่ามุมนั้นอย่ามุมนั้นไม่เอา
นี่เหรอ
ขึ้นมาตรงนี้มามุมนี้มามุมด้านใน
เอไกลเจ็บนะ
ยาวตาย
มามุมเดิมมามุมในมามุมในแท่นมุมแท่นเออนั่นแหละกูต้องการมุมนี้ อ่าพอมันเคลียร์ระเบิดกูว่าแปะไอ้สัตว์เคลียร์แล้วเข้าไม่เข้าไอ้เหี้ย
มาแล้ว มาแล้ว
เคลียร์แล้วไม่เข้ากูว่าแปะใหม่ไอ้สัตว์
โอ้โหผีตาผม
เอไก
เอไกลตัว
เอ้ยพี่เกอร์โยนระเบิดไปดิ
อ้าวอ้าว
โอ้พี่เกอร์ใจเย็น
ตายแล้วพี่ไบร์ท
ปาระเบิดใส่มัน
มาระเบิดใจโอ
อะโถ
โอ้โห
้ยพวก
โ
ปาไปแล้ว
กากเอ้
ด
ปาไป
โ
ย
แล้วพี่ดีมมันไม่ตายก็เลยยิงซ้ำ
ด งี้ พี่เกอร์ต้องวิ่งไปตาย
อืม
คนอื่นเขาก็มีระเบิดเออ
แล้วให้คนด้านหลังเอาระเบิดไปปา
ก็ไปอ่ะก็คงจะต้องเอาระเบิดฟันฟันปลายัดอ่ะกูก็ไม่มี
เล่นกับแคนนี้ไม่ต้อง
จะเล่นระเบิดมันต้องมีแบบแผนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องรีบเซตระเบิดรอมันเคลียร์แล้วค่อยวาง ไอ้เหี้ยมันเคลียร์แล้วมันไม่เข้า
ปาเร็วหน่อย
อะไรเฮีย
นี่ไงบินไปเดสัตว์
มึงแปะมึงก็ไม่ชอบหลายสัตว์นะยาวมา
ทีนี้หันหลังหันหลังเออ
มาแล้วพี่ดีมเอ้ยมาแล้วพี่ไบร์ท แฮะแฮะ รอครับผม
ไปแล้ว
ไกลหนึ่ง
<laughs>
แวบแวบแวบหนึ่งตัวพี่ไบร์ท
อุ้ยเฮียไกลหนึ่ง
ยาวโล่งยาวโล่ง
โคตรแม่น
อืม อือหือหมดแม็ก
ตัวนี้ล่าสุดอยู่บ้าน
เอาเหลือตัวเดียวเฮ้ยแล้วโหเอ้ยไอ้พวกกากเอ้
ทำไมสกอร์น่ารักจัง
ไม่ม
ย
ี
ไม่มีมึงก็ต้องตาย
คนอื่นเขาก็ไม่มีพี่ไบค์เขามีเคมอเขาแปะไปหมดแล้ว
<laughs>
ปาปามึงเลิกดันไปแปะได้แล้วแล้วสามแยกก็ไม่มีคนดูแม่งเอ้ย
แปะทุกครั้งแม่งก็ได้ทุกครั้งไอ้ชิบหาย
อืม
มาพี่ตาไปเอเลย
มาแล้วไอ้เก้อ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 เตรียมเก้อเตรียม
โอ้โหตัวนั้นมาแล้ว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 
โอ้มันเชียร์พี่ไบร์ท
ไอ้ที่ไม่เป็นไรมันมีอีกลูก ที่เดิมมาเคลียร์แล้วไม่เข้ามันก็มารับที่เดิม
โอ้ยระเบิด
วาย
โอ้ my god
เหี้ย
อีกตัวอีกตัว
เกอไม
ไม
โอ้โห่แทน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 
่ เข้ามาเลยเขาพวก
อ้าวพี่ไบร์ทหาย
นี่ไงแพท
เรียบร้อย
เฮ้ย
มาแล้วพี่ไว้
บนบนตาย
อีดีมเดินง่ายๆ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไปปาโป ง
ฝาโป่ง
อืม
ไอ้เหี้ยพวกเดินไม่รู้อีหน่อยเนี่ยเลยฮะปิ๊บ เขาเคลียร์ระเบิดอยู่ไอ้เหี้ย
รู้ไปรู้ไปเนี่ยกูไม่ได้อยู่ฝั่งมัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเราฝั่งนั้นนี่ใช่ป่ะ
ตลาดแล้ว
รู้
กลับแล้ว
อืม
เขาจะต่อเปล่า
ตลาดแล้ว
เจอกันคลิปหน้าครับบาย
บ่าย
บาย